ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยขโมยปูนซีเมนต์ชิบหายแล้วตำรวจอย่าเพิ่งมานะนี่อยู่ใกล้สอนอนี่หว่าตรงเนี้ยใช่ปะวะ เฮ้ยตำรวจเสียงตำรวจมา ตำรวจตำรวจตามหลังทุกคน ตำรวจตามหลังโอ้โหขับยากก็ได้อย่างเงี้ยผมผมผมไม่มีหรอกเอ่อความสามารถพิเศษนะครับ
อะไรก็ได้
แต่ว่าคุณตำรวจอยากเป็นคนพิเศษไหมล่ะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับNaTeeคนเดิมนะครับวันนี้จะมาแก้แค้นนะครับเมื่อวานนะครับ จกปูนพลาดนะครับขี่เหินลงมาแตกเลยครับโดน โดนไปเกือบหมื่นนะครับตังค์ในกระเป๋าตอนนี้ ตอนนี้เหลือหมื่นเก้านะครับทุกคนแล้วก็บินเช็คยังไม่ได้จ่ายเลยตอนนี้แบบ
Okay.
เป็นหนี้หนี้ตำรวจกับหนี้หมออยู่นะครับทุกคน โอเควันนี้จะมาแก้แค้นจกปูนอีกรอบหนึ่งครับเราต้องกลับมาพังอาจอีกครั้งนะครับต้องกลับมาทำให้สำเร็จให้ได้นะครับไม่มีอะไรสิ่งใดที่NaTeeทำไม่สำเร็จนะครับ ลุย ให้เบิกรถก่อน ฉันจะพลาดเป็นอ้าว ต้องไปเบิกนู่นเลยวะ หาคนไปส่งก่อน เออใครไปส่งดีวะ เออโทษนะครับ
ครับผม
ขอโทษนะครับ ว่างไปส่งที่พาวไหมครับ
อ่าแป๊บนึงนะดูรถก่อน
ครับผม
Okay.
แต่ต้องจกปูนให้สำเร็จนะทุกคนตำรวจกี่คน ตำรวจสิบสี่สบายครับตำรวจเยอะมาก <laughs> สบายก็บ้าแล้ว วันนี้เรามาขี่หนีตำรวจกันนะทุกคน เราต้องสำเร็จให้ได้ ไปหามอไซค์ก่อนนะครับ เราใช้มอไซค์จกอุ้ยแก๊งสูตรม่วงเหรอนะสุดยอดโคตรสวย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปเบิกรถก่อนไม่พารถก่อนนะครับพอดีรถอยู่ได้อยู่ในพาวแหละ ตำรวจไม่เคยกลัวหรอกครับ <laughs> พี่เคยเป็นตำรวจมาก่อนน้องพี่รู้ว่าการทำงานตำรวจเขาใช้อะไรทำมั่งเขาใช้ทำเขาทำยังไงมั่งในการไล่จับคนร้าย พี่ก็มีเทคนิคของพี่ แต่พี่เหินลงมาแตกกันดีเมื่อกี้โอ้โหเมื่อวานแบบเหินลงมาแตกกับชีวิตแบบรันทดมากเลยอ่ะ โอ้โหไม่ได้โชว์เทพโชว์อะไรให้น้องดูเลยอ่ะ <laughs> แต่พี่ก็ขับรถไม่เก่งอยู่แล้วนะ แล้วเหินแบบนั้นทุเรศหนักกว่าเดิมอีก
ครับผม
ขอบมากครับ
ครับ
Okay.
ไปเราเจอคนใจดีแล้วไปเบิกรถก่อนนะทุกคน ปึ๊บ คราวนี้เรียบร้อยเบิกรถมอไซค์ครับทุกคน ชุบนี่มอไซค์มาหนี โถ่เว้ยไม่เคยกลัวหรอกนะ อ่าเราจะไปจกตึกไหนดีครับจกปูนนะครับแก้แค้นหน่อยนะครับกับ การจกปูนขั้นเทพนะครับใส่หน้ากากก่อน มีคนจำเราได้ นี่เรียบร้อยใส่หน้ากากเรียบร้อยแล้วทุกคน น้องๆนี่อย่างเทพเป็นไงจะออกซิ่งยังอ่ะ พร้อมป่ะ ลุย
Okay.
ลุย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 จกปูนจกปูนจกปูน เฮ้ยจกถึงไหนดีวะ ตึกไหนน่าจกจริงๆเลยตึกไหนตึกไหน น้องมีแนะนำตึกไหนไหมตึกที่แบบจกง่ายๆหน่อยอ่ะ อืมเฮ้ยตึกนั้นน่าสนเดี๋ยวเดี๋ยว ตึกไหนดีวะ เห็นเขาส่วนมากเขาก็จะจกตึกไหนกันเนี่ยแหละเห็นคนตกจกจกเยอะตกอะไรจก เฮ้ยพูดลิ้นพันหมดแล้วตอนนี้ไปไปไปทุกคนจกปูนกันนี่ตรงนี้ดีกว่าตึกนี้น่าจะจกได้ เฮ้ยตึกนี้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 
Okay.
แล้วจะไปยังไงวะเนี่ยมันโล่งๆแปลกๆ เดี๋ยวดูลาดราวก่อนทุกคน ลาดราวไม่น่ามีตำรวจนะ พร้อม ลุย ปุ๊บปุ๊บโอ้ยพลาด ไอ้บ้าเอ้ยแค่จกปูนทำไม่ได้มึงไปตายแล้วเกิดใหม่ไป NaTee
มึงไปตายแล้วเกิดใหม่ไป NaTee
ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยขโมยปูนซีเมนต์ชิบหายแล้วตำรวจอย่าเพิ่งมานะนี่อยู่ใกล้สอนอนี่หว่าตรงเนี้ยใช่ปะวะ กำลังจกอยู่เลย ตำรวจใจเย็นนะครับผมกำลังจกอยู่นะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเจริญ ตำรวจมาแล้วเพนดิ
Run.
เฮ้ยตำรวจเก็บตัวป่ะ
หนีดิครับรออะไรหนีเอหนีเอหนีเอหนีหนีเอวิ่งเอวิ่ง ซิ่งครับทุกคน เขารู้ปะหนีแล้วกูไปแล้วกูกูรถหวอมาเมื่อกี้ไม่รู้มัน จะตามเรามาได้ปะ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะทุกคนต้องสำเร็จนะรอบนี้ต้องสำเร็จ ถ้าสำเร็จก็จกยาวๆไป เฮ้ยตื่นเต้นชิบหายเลย การจกปูนของ NaTee นะครับทุกคน เส้นทางลูกผู้ชาย ครับไม่มีใครตามนะเพราะว่า เราเนียนจุด
ไม่ได้แดกผมหรอก
เฮ้ยตำรวจตำรวจนี่หว่า ตำรวจนี่หว่า เดี๋ยวเขีย ไป เส้นทางลัดเมื่อกี้โอ้โหโคตรเฟี้ยว ทุกคนเมื่อกี้เห็นเส้นทางลัดพี่ไหมนี่สูตรสูตรเขาฟ้าไต่ตึกแบบนั้นป่ะวะ เฮ้ยน่าจะรอดแล้วทุกคน น่าจะรอดแล้วภารกิจสำเร็จนะครับ ง่ายจังวะอู้ง่ายเกินไปแล้ว โอ้ง่ายจังเลยกบดานก่อนกบดาน กบดานกบดาน ตอนนี้นะครับก็ได้ปูไปแล้วนะครับ ไหนดูดิหนึ่งถุง โอ้สุดยอดภารกิจสำเร็จนะครับเดี๋ยวเอาหน้ากากออกก่อน
Okay.
หน้ากากออกก่อนนะครับใส่แค่แว่นพอนี่สำเร็จ ว้าว NaTee ทำสำเร็จแล้วทุกคนตอนนี้นะครับ NaTee ทำสำเร็จแล้ว พี่แก้แค้นเมื่อวานนะครับที่ว่าพี่จกพลาดไป หัวร้อนมาก ในที่สุดก็ทำสำเร็จไปเราไปจกต่อ คือพี่อะเด่นมากเลยตัวแต่งการแต่งตัวการอะไรพี่เนี่ยเด่นมากเลยอะตำรวจจำได้แน่นอนเนี่ยเดี๋ยวเราไปกาลาดกันนะไปเบิกรถ รถรถยนต์นะแล้วก็มาเก็บไว้นะ อืมเก็บไว้นะ ไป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 เราไป เอานี่ไปเก็บก่อน ปูนไปเก็บก่อน เราไม่เกี่ยวนะคุณตำรวจ ผมไม่เกี่ยวนะผมจบไปนานแล้วเนี่ยมาตามผมนะคุณตำรวจ เอออย่าไปตามผมเด้อ โอเคตำรวจไม่ตามนะครับเพราะว่าไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้วนี่เราเสร็จหมดแล้วนะ หนีดิรออะไรครับท่าน แต่ว่ามอไซค์หนีง่ายกว่ารถยนต์พี่เคยขี่รถยนต์หนีอยู่แบบอืมชีวิตแบบรันทดมากกว่าจะถึงกว่าจะอะไร เก็บไว้ก่อนปุ๊บ ไป แล้วเราก็มาตรงรถรถยนต์มาเบิก
Okay.
เอ่อคันนี้ โอ้วิ่งกันวุ่นวันเลยเว้ย ปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็เก็บเก็บปูนเข้ารถยนต์ก่อน เก็บปูนเข้าเก็บปูนเข้าไปก่อน โอเค เรียบร้อยเก็บปูนเข้าไปแล้วนะทุกคน โอเคภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ดีๆ โอเค ตอนนี้เราก็เก็บปูนเข้าไปในรถเรียบร้อยนะครับรถร้อยโลนะ แล้วก็เอา รถไปเก็บก่อนปุ๊บ เรียบร้อยภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ดีครับ โหจ่ายต้องเสียเงินด้วยเหรอเนี่ย จกใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยวไปจดตึกแดงดีกว่ารอบนี้ จกตึกแดง เงินเหลือเท่าไหร่ตอนนี้หมื่นหกสบายหมื่นหก จกต่อไป การจกครั้งยิ่งใหญ่ของ NaTee ของวันนี้ก็คือจะมาจกปูนรัวๆแค้นเมื่อวานมากแตก ยังไม่ทันหนีให้น้องๆดูเลยนะครับตกตึกแดงดีกว่ารอบนี้ตึกแดงมันใกล้ไหมวะใกล้ไหมวะ เดี๋ยวต้องขี่หนียังไงวะเนี่ยเดี๋ยวดูทรงก่อน เมื่อกี้ตำรวจตำรวจมาแต่ว่ามันไม่รู้ว่าเราเหินไปทางนั้นมั้งก็เลยรอดนะครับทุกคนเมื่อกี้ ตอนนี้ก็จะเหินไปทางไหนต้องดูก่อนนะไปดูลาดราวก่อนนะครับว่า จะ ไปทางไหนดี แต่ว่าตึกแดงนี่เขาบอกว่าจกจกยากใช่ไหม แบบทางหนีทางหนีอะไรเงี้ยมันยากเปล่าวะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ตึกแดงมีให้จกเปล่าวะมีนี่ไง เดี๋ยว จะจกไงเดี๋ยวว่าเหินไปตายเปล่าวะ ดูลาดราวก่อนนะครับเหินไป ลงข้างนี้ดีกว่าเหินไปลงข้างนี้ เดี๋ยวนะ โอเคดูลาดราวแล้ว เราจะเหินไปทางนู้นนะ ทุกคนน้องๆเดี๋ยวพี่จะเหินไปตรงนู้นนะ โอเคตั้งตั้งตั้งท่าก่อนตั้งท่า ตั้งท่านี่แล้วก็จกก่อน จกได้ปะวะตรงนี้ได้อยู่แล้วมั้ง ได้เย่ เรียบร้อยกำลังขโมยปูน ขอหนีก่อนเด้ออย่าเพิ่งมานะตำรวจแต่ตำรวจสิบสี่นายเนี่ยทุกคน เราจะไม่เกมนะครับ
Okay.
แต่ว่าตึกแดงเนี่ยมันก็ เข้ายากอยู่นะเพราะว่า มันก็หลายขั้นหลายคอนอยู่ทางอะ ไป ตำรวจมาบอกว่าเสียงหัวเต็มหมดเลย เสียงหัวเต็มหมดเลยครับทุกคน ด้านไงเย้ยชิบหาย ตำรวจตำรวจตามหลังทุกคน ตำรวจตามหลังโอ้ยขับยากกันเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ยมาเร็วว่ะ โอ้ยตำรวจ ตำรวจตำรวจ กี่วิว่ามันยิงเราอ่ะไม่รู้เลยลืมไปแล้ว ว้าแตก <laughs> ลืมเส้นทางว้าแตก <laughs> ลืมเส้นทางว้าแตก อ้อแตกกันนะกู
อ้อแตกกันนะกู
ตำรวจเอ้ยช่วยด้วย ไม
สวยค่รับ
โอ้ย
เดี๋ยวผมพารถให้ละ
โอ้ย
อ่าพี่พี่ชายไปเลยครับผมทำคดีด้านหน้าอยู่ด้านหน้าเขาก็ชนตายเหมือนกัน
อ่าได้
อ่ะไอ้ไข่ต้มดีกว่า
ไม่เรา เห็นมันเป็นทางเหินวะตาลาย ตาลาย โดนรวบเลยทีเดียวเชียว ได้กินข้าวแกงแนน <laughs> ข้าวแกงในคุก
Okay.
ดีนะมีถุงเดียวอ่ะดีแล้วถุงนั้นไม่เก็บแล้ว ชีวิต
เฮ้ย
โอ้ยไม่น่าเลยชีวิตพลาดแล้ว นึกว่าทางเหิน ตาลายครับสมองไม่ดี
คนนี้ผมเอา
ชีวิต
คุณประชาชน
สวัสดีครับ
คนจน ได้ยินผมหรือเปล่า
ครับผม
ทำไมคุณถึงคิดทำสิ่งผิดกฎหมายอ่ะ
เอ่อผม เดินเส้นทางสายผิดครับ
อ๋อคือกฎหมายมันไม่รุนแรงพอใช่ไหมคนเลยยังไม่กลัวมันเท่าไหร่
คือผมโดนเพื่อนชักชวนครับ
เพื่อนคุณไปไหนอ่ะ
เพื่อนผมมันรอดครับแต่มันทิ้งผมครับ <laughs> ตอแหลก็กู ตอแหลมันบังคับให้ผมถ้าช่วยมันครับผมก็เลยต้องทำตามมันนะ
เหรอ
ครับผมติดหนี้มันอยู่ครับ
แล้วเพื่อนคุณชื่ออะไร เพื่อนคุณชื่ออะไร
มันไม่บอกชื่อครับมันเพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้เองครับ ผมยืมเงินเขามาครับแล้วก็
จำการแต่งตัวได้ไหม
เขาก็บอกว่า ให้ไปจกปูนมาคืนนะครับ
จำการแต่งตัวลักษณะการแต่งกายได้ไหม
อืมใส่ชุดสีดำครับ
โอ้
ผมอ่ะไม่มีตังค์กินข้าวผมไปขอยืมเขาแล้วเขาก็บอกว่า
เอ้ย
ให้ไปหาเงินมาให้มาหาปูนมาคืนแทนเงินครับ
จ่ายด้วย
ผมไม่รู้จะทำยังไงครับ
วางไว้ตรงนั้นเลย
ผมไม่มีตังค์กินข้าวเลยครับคุณตำรวจ
จ่ายแล้วนะจ่ายแล้วเห็นไหมจ่ายแล้ว
ผมก็ได้มาสองหมื่น
ทำงานว่ะเฮ้ย
ผมไม่รู้ว่า
วางเลยไข่ต้ม
ผมไม่รู้คุณจะอ้างอะไรนะเออเขาหลบหนีแล้วก็จกปูนนะ
โอเค
อนุโลมให้เขาหน่อยเขาบอกไม่มีตังค์กินข้าว
เพิ่งขอเขามาสองหมื่นฮะ
ใครก็พูดได้ไม่ได้กินข้าวอ่ะคุณต้องทำงานนะไม่มีตังค์
ครับผมเพิ่งขอไอ้คนนั้นมาสองหมื่นแล้วบอกให้จกปูนมาใช้หนี้ฮะ
คุณอย่าทำแบบหัวขาวนะ
ชีวิต
ทำไมกูมีตังค์แดกอ่ะเออ
ตอแหลเก่ง ตอแหลเก่ง
กูไม่ขอใครอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวยิงหน้าพี่ดิแม่งปากดี ไปมือเขาพลอย
ทำไม
พลอยไม่ทำใช่ไหม
มามาเดี๋ยวทำ
ทำไมถึงโหดร้ายกันจริงๆเลยนะคุณทำไมคุณตำรวจถึงโหดร้ายจริงๆเลย
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันหัวฟ้ามาแล้ว
ยืนบังไงยืนบัง
หัวน้ำเงินมาอีกแล้ว
อ่ามีหลบหนีครับปูนอยู่ที่ผมเขากิฟ
เอองั้นลงลงห้องบันทึกของกลางนะครับ
ชีวิตรันทด
งั้น
โดนรวบแล้วครับตำรวจไม่สนใจเลยเฮ้ยปลดแล้ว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 ผมผิดไปแล้วครับคุณตำรวจ
มีหนึ่งลูกนะครับแต่
ขออนุญาต
ฝากเก็บขอบคุณ
คนตัวนะครับ
ไปทำเลย
ผมขอบคุณ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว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 ใครอ๋อจะทำ
คดีกับพี่กิม
คุยคุยกับสิทธิ์น้อง
ทำไมตำรวจเยอะจังครับนี่โอ้ย
คุณคุณมาทางนี้ครับมาทางนี้ทำมาดี
อ่ะพลอยงั้นจัดการเลยคนนั้นอ่ะเดี๋ยวคนนี้จัดการเอง
Okay.
แป๊บนึงได้ไหมขอเขียนคดีแป๊บนึงหนึ่งนาที
ถ้าคนไม่หยุดเราจะล็อกมือนะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
ไม่ไม่ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อครับ
โอ้ยสิทธิ์น้อง
เรียบร้อยโดนล็อกเรียบร้อย
ลงลงไปข้างล่างเลยลงไปข้างล่างเลย
อ่ะพยาคน
ผมเพิ่งจบครั้งแรกฮะช่วยบรรเทานักหน่อยนะฮะ
ปูนหนึ่งหลบหนี
ได้กินข้าวแกงนอนคุกอีกแล้ว
อ่าเอ่ออืม
สามพันสิบห้านาที
สาม นาทีประกันไหมคะถ้าประกันก็จะเป็นหนึ่งหมื่นห้าร้อย
โอ้ยตังค์กินเพิ่งขอเขามาไม่ประกันหรอครับ <laughs> เพิ่งขอเขามาสองหมื่นตะกี้แล้วเขาบอกให้จกปูนมาใช้หนี้เลยผมก็เลยต้องมาทำอาชีพแบบนี้ครับ
อ่าขออนุญาตเขียนบิลเลยนะ
ครับผม ไม่มีใจสงสารเลยสงสารประชาชนหน่อยคุณตำรวจ เฮ้ยเราไปกินนอนข้าวแกงแรงคุกดีกว่าเรา <laughs> กินข้าวแกงในคุกดีกว่า
เรียบร้อยเดี๋ยวพลอยลดให้นะ
ขอบคุณครับ
เจลแล้วก็แต่อย่างอื่นเลยต้องโชว์ความสามารถพิเศษก่อน
โชว์อะไรครับ
อะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณมีดีอ่ะ
เหรอฮะ
ใช่
อืมอะไรดีวะ อืมผมว่าผมขี่รถชนะน่ะ
ไอ้ไอ้ที่ไอ้เคสหัวน้ำเงินเมื่อกี้
เอาเอาที่มันโชว์ในนี้ได้ดิ
หลบหนี
โชว์อะไร
ปูนกี่ถุงครับ
ครับ
เอ่ย
ปูนสองปูนสอง
ปูนกี่ถุง
ไอ้ยปูนหนึ่งปูนหนึ่งปูนหนึ่ง
สองถุงนะ
เอาปูนหนึ่งเหรอ
ปูนหนึ่งนะ โอเค
ที่ผมโชว์อะไรดีอ่ะ ต้องโชว์จริงเหรอดิ อ้าว หูผมดับเหรอ เอ็ม น่าจะหูดับแล้วนี่ เขาให้ผมโชว์อะไรเนี่ยผมจะโชว์อะไรได้เนี่ย
อ่าเอาใหม่ได้ไหมเมื่อกี้มีหัวในหูมีหัวในหู <laughs> ที่จริงในหัวติดกัน
ครับ
ขอเล่าขอเล่า ในโชว์ความสามารถพิเศษ
ผมผมผมไม่มีหรอกเอ่อความสามารถพิเศษนะครับ
อะไรก็ได
แต่ว่าคุณตำรวจอยากเป็นคนพิเศษไหมล่ะครับ
้ <laughs> อ่าอ่าลดให้ก็ได้
ขอบคุณครับชื่ออะไรครับคุณตำรวจ
พลอยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันบ่อยๆนะครับ
ค่ะมาให้จับบ่อยๆมาให้จับบ่อยๆนะจะได้มีคดีเยอะๆ
ใจดีจัง ได้ คุณพลอยนะฮะ คุณพลอยมีแฟนยังฮะ
ไม่บอกค่ะ
สนใจขี้คุกอย่างผมไหมฮะ ถึงไฟจราจรจะมีหลายดวงแต่คู่ควงมีคนเดียวนะฮะ
ขออนุญาตเจลเลยนะ
ครับผม
เจอกันค่ะ
เจอผมระวังเสียใจนะฮะ
<laughs>
อย่าเล่นกันนะทีนะทีนะทีจีบสาวเก่งนะ ว่าเราอยู่ที่คุกแล้วทุกคน ตอนนี้ครับเป็นนักโทษไปแล้วนะทุกคนเกมครับนาทีเกม นาทีเกมทุกคน ค่อยๆโอ้ยเด็กขี้คุกเราเป็นเด็กเด็กขี้คุกไอเด็กขี้คุก ไอนาทีเด็กขี้คุก <laughs> ไอเด็กขี้คุก <laughs> โอ้ยมันจะรอดอยู่แล้วพี่เหอะเลยตรงนั้นว่าไอ้นาทีมันไม่ใช่ทางมันคือกำแพงไอ้มันคือรั้วไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยชีวิต ตอนนี้ก็มาอยู่ใน กรงขังนะครับทุกคนเพราะเราทำผิดกฎหมายนะครับคนที่ทำผิดกฎหมายก็จะเจอแบบนี้นะทุกคน ดูนะครับว่าตอนนี้บินบินมันโดนเท่าไหร่แล้วดิตอนนี้เดี๋ยวดูนะ เออ สามพันห้าห้าพัน โอ้โหสี่พันเฮ้ยแต่เขาลืมไอ้นี่ป่าวะไม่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 ลืมเนี่ยสามพันห้าปูหนี ไม่ลดเลยอ่ะผู้คุณตำรวจใจร้ายมาก โอเคเดี๋ยวไปเจอตอนที่พี่ออกคุกเลยแล้วกันเนาะ มาตอนนี้พี่ก็ออกจากคุกแล้วนะครับ ว่าจะไปจกปูนต่อครับติดใจสาวตำรวจ <laughs> จกต่ออีกรอบหนึ่งนะว่าจะสำเร็จไหมนะครับถ้าไม่สำเร็จก็ได้กำไรไปเจอสาวตำรวจนะ
เดี๋ยวคุณคุณไอ
ครับผม
ประประเทศจะรีแล้วเด้อคุณไม่เก็บรถเหรอ
อืมเออใช่ลืม
ประเทศจะรีแล้ว
เออประเทศจะรีแล้วนี่หว่าโอเคโอเคโอเค ประเทศจะรีเฉย ประเทศจะรีเออ ประเทศรีเก็บรถก่อน โอเคเดี๋ยวประเทศรีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนกันเดี๋ยวมาจบครั้งหน้าให้ดูใหม่นะครับโอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับน้องๆใครที่ชอบคลิปพี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เนาะพี่ก็จะมาทำอะไรกินเกียนเนี่ยแหละ <laughs> ครั้งหน้าก็จะมาขายโคเคนขายยาดูเนาะ โอเคเส้นทางลูกผู้ชายนะครับของ NaTee นะครับทุกคนวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับว่าจะไปจกต่ออีกรอบต่อดีประเทศประเทศจะรีนะ โอเครีหน้าสักพักอะขี้เกียจรออะเดี๋ยวพี่ไปทำ อี พี หน้าต่อแล้วกันเนาะโอเควันนี้ก็พอแค่นี้ครับขอบคุณมากครับทุกคนที่ติดตามชมพี่นะครับ